ตีคนอยู่คนเดียว
ไม่ใช่รุดบาวไม่ใช่รุดบาวอย่างเงี้ยนะใช่ป่ะยังไงนะอย่างงี้
เนี่ยหน้าแล้วย่อ
<laughs>
ทำไมอะ มีอะไรอะ
<laughs> ลำเซอร์
<chuckles>
ผีเห็นมันคงมาไล่เราอะแบบมาทำอะไรในบ้านอย่างนี้ในบ้านพวกไม่เต็มเต็ง
ไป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 
โอ้
กุญแจเก็บแล้ว
ใครเอา อี เอ็ม เอฟไปผมเอาเอ้ยเทอร์โมมิเตอร์ก็ไปแล้วงั้นเอาอะไรดี
ไม่
เอาสมุดมาก็ได้สมุด
โอเคเดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้ในบ้านแล้วก็อีกอันแล้วกัน
ทำอะไรครับ
สมุดเอามายัง
ทำอะไร เดินกันเดินท่านี้เหรอ
เอามาละเอามาละ
ใช่
โอเค
เดินท่านี้ไม่ได้นะ
<chuckles>
โดนผีจกเป้าตายเอาไม่ใช่ <laughs>
<laughs>
ไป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  go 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 Hey where are you
บูอาแย
Give us a sign
Where born
What do you want
หาโบนหากระดูกใคร
Give us a sign
ไก่ไม่มีกระดูกมีเยอะแล้วเราจะเอากระดูกไม่มีไก่นะครับผม
อา
สนุกไม่มีไก่ Give us a sign Give us a sign
ถ้าได้ยินเสียงเหมือนหัวใจเต้นคือมันอยู่ใกล้ๆสินะครับ
เฮ้ยโทษ
เอ
ไม่เสมอไม่รู้อ่ะ
อ ผมปิดประตูเอง
เดินไปกัน
สิบหก ครับ
ห้องนี้มีไหมมานี่นะ
แบบนี้น่าจะน่าจะเกมท้ายผมละ
เซ
อ๋อโอเคครับ
กระดูก กระดูก
ไหนอะ
นี่ไงตรงตรง
อ๋อ
โอ้ได้กระดูกแล้วไม่มีไก่ติดเลยครับ
สิบห้าว่ะ
ไหนอะกระดูก
บูเก็บไปแล้วครับ
ห้า
น่าจะชั้นบนน่ะ
<laughs> ตำรวจไม่ถูกใจสิ่งนี้
ทำไม
เราปิดเองเราปิดเอง
เอ้ย อ๋อโอเคครับ
ไปไปไป
ตำรวจไม่ถูกใจสิ่งนี้
เดี๋ยวปิดประตูนี้แป๊บนึงปิดนี่ก่อนปิดปิดไฟเฉยประตูเปิดไว้เผื่อฉุกเฉิน
ไม่งั้นมัน overload ได้นะครับไฟ
เออโอเวอร์โหลด
โอ้ตะกี้สิบตรงผมสิบเฉย สิบครับสิบเอ็ด
ได้ยินเสียงอะไรปะ
เก้า
สิบ
ตรงเขา เก้า สิบสอง
อืม
เนี่ยตรงนี้
ครับสิบสองอุ้ยเก้า
แถวนี้เหรอ
ใช่ ห้องนี้แหละ
ห้องใหญ่ซะด้วย
ผีดูทีวี
เฮ้ยเห็นมีดติดเลือดด้วยอ่ะเนี่ย
อุ้ย
มีดติดเลือดด้วยเนี่ย
อุ๊ย แม่ง
อุ้ยดูดู
โห อยู่แถวนี้นะครับน่าจะอยู่อุ้ยเนี่ยแปดครับ
ห้องนี้เนาะ
ใช่ ๆ
ตรงตรงตรงทีวีเดี๋ยวผมเปิดทีวีให้เขาดูก่อน
มันเปิดได้ป่าวะ
ผมมีสมุด
กิดอาร์ไซกิดมา นั่นไงกูว่าแล้ว
นี่ไง
มาเลย
รับโทรศัพท์ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
fuck you
ห้องนี้ชัวร์ละห้องนี้ชัวร์ละไปไปไป
ด่า
เราควรไปได้แล้ว
เอาของมาเติม
อุ๊ยเปรี้ยวเปรี้ยว
เมื่อกี้ผมโยนสมุดไปแล้ว
อะไร
มีดมันถือได้ด้วย เหี้ย
ถือมีดมาทำไม
มีถือได้ด้วย
เอามาทำอะไรครับเนี่ย ขโมยอ่ะ
<laughs>
โอ๊ย เปรี้ยวมันถือได้
ขโมยอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยมันผมก็นึกไม่ถึงมันจะโทรศัพท์อัดหน้าแทบกรี๊ด
โอ้โฮ มีเลือดด้วยอะ
อุ้ยมีน่ากลัวจริงอุ้ยเอามาฟันเครื่องปริ้นทำไมครับ
มาครั้งนี้จะทำ Smudge Stick
งั้นผมเอา spirit box ไปครับมัน แล้วผมก็หยิบ ขาตั้งกล้องไปแล้วครับ
แต่ไปไป motion ยังไม่เดินผ่านแฮะงั้นเดี๋ยวไปเพิ่ม
เมื่อกี้ผมโยนเมื่อกี้ผมโยนหนังสือผีเขียนไปแล้วหนังสือผีบอก
มาไปกัน
อ๋อหนังสือ Ghost Writing
นิดนึงหยิบอะไรไปดี อี เอ็ม เอฟแล้วกัน
โอ้ย ตกใจมากอะสะดุ้ง
ได้ครับ
แต่ก็กะไว้ในใจเหมือนกันครับว่ามันอาจจะถ้าเรียกมันปุ๊บมันจะโทร แต่ก็ <laughs> แต่ก็พอโดนโอ้โห
เมื่อกี้นายใช้ Spirit Box เรียกเหรอ
ไม่ไม่มีมันมันได้ยินแต่มันตอบเราไม่ได้ถ้ามันไม่ใช้ Spirit Box
เปล่า โทร เดี๋ยวขอปิดไฟห้องนี้ก่อนเผื่อไว้เผื่อมาแอบ
นะครับ
อ๋อคือมันได้ยินตลอด
อันนี้
โอ้โห นี่ไง
มันจะโทรอะไรบ่อย
หรือมันอยากได้ Spirit Box
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา
ๆแต่ไม่โทรโทรศัพท์
ฉันมันก็แค่ผีโทรผิด
เดี๋ยวนะ อี เอ็ม เอฟ ไปไหนอะเอามาชี้ตรงโทรศัพท์ให้หน่อย ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นครับจออี
ทีวีเปิดได้ไหมอะ
ฮัลโหล ไม่ต้อง
ต้องปิดไฟก่อน
How are you
ต้องปิดไฟก่อน
อืมครับผม
ไหนวะสวิตช์
งั้นผมร้องเพลงให้มันฟังไปฟังไม่ต้องรับสาย ถ้าเธอไม่เช้า
Hey where are you
ฮัลโหล
Are you here
What's up guy
Give us a
อี เอ็ม เอฟ ศูนย์ครับ อี เอ็ม เอฟ ไม่ขยับเลย
Show
Give us a sign
Show yourself
อี เอ็ม เอฟ สามตรงโซฟา
Give me a sign
ใช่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 ตรงนี้โซฟาสาม
ผมได้ยินเสียงไม้ลั่นอ่ะ อ๋อ
ใช่
คุณบูมเดินมา
โซฟาเหรองั้นเราเอาสมุดวางบน โซฟา แม่ง
So far so good So far so good
ถามอัดหน้า Where are you
อ้าวหายแล้ว อี เอ็ม เอฟ ไม่ไม่ดังตรงโซฟาแล้ว
here
เหรอ
ฮัลโหล
ประตูไหนประตูไหน
อู้มีมีมี
มันจะ
fingerprint ครับมี fingerprint
ทำไมครับ?
อ่าเอ้ย อี เอ็ม เอฟ สองตรงโซฟาเอ้ยตรง fingerprint อะเมื่อกี้สอง
อ่า Give us a sign
ผีหิว
Where are you Are you here Where are you
เออผีมันชื่ออะไรรุดๆนะครับ
รุทสมิธ
รุดส มิธ
Hey where are you ไอ้ขับไฟปะห้องเนี่ย
ลิดสมุท ลิดสมุท รุดสมิธ
Hey where are you ปิดไฟปิดไฟ
ฮัลโหล
I'm so
Where are you
รุดสมิธ
โซฟี
อะไรวะ เสียงอะไรดังเป้ง
เออสิ
ผมได้ยินเสียงหัวใจเต้นอีกแล้วเนี่ย
ผมก็ได้ยิน
อ๋อเปียโนงั้นเราไปดูกดออกกันก่อนดีกว่า
โอเคครับ
ไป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 
ไม่กล้าหยิบของมันเลย
บูมหยิบมีดมันมาแล้วด้วย
<laughs>
<laughs> ปลดอาวุธปลดอาวุธ
ปลดอาวุธก่อน
ซี คิว ซี มันครับอ๋อไม่ใช่
รุสมิธรุสมิธ
โอ้
motion ผ่านแล้วเหลือถ่ายรูปผีสินะเอาปังต่อโอ้ถือได้ด้วยเท่จังโยนอุ้ย
ใช่ Fingerprint Spirit Wraith Poltergeist Banshee Revenant โห
โคตรเท่เลย
เฮ้ยมี Ghost Orb ครับมี Ghost Orb มี Ghost Orb
โอเคฮะ
มี Ghost Orb ว้าว
มี ghost orb เหรอเยี่ยมเลย
มี
อ่าอะไรบ้าง
เหลือ
fingerprint
นะ Ghost Orb
Poltergeist Poltergeist จบแล้ว
อ้าว
Ghost Orb แล้วก็ Fingerprint
จบแล้วเหลือแค่ประตูการเดียว
ใช่เหลือผีชนิดเดียวจะถ่ายรูปไหมถามแค่นี้
ถ่ายก็ดีเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆ
มามามา
มา ผมด่านหน้าให้
มันไม่ค่อย
ลุสมิธลุสมิธลุสมิธ
เอ้เรามีช่องว่างอันหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวหยิบ
ลิสมุท
crucifix สองอันแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไม่เขาหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว Crucifix อะ
ให้คุณบูมร้องเพลง
เอา black light ไปดีกว่าคุณจะเอาอะไรไป
เพลงพี่ชิว
black light ไปแล้วกัน
ลิสมุทรุสมิธออกมา
เผื่อเผื่อมันเหยียบเราจะได้เห็นตีน
เสียงสุดท้ายป่ะครับ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
ได้
เอา crucifix วางนี้ดีกว่ามันปัดแก้วอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยลุสมิธ มันเป็นโปรตุเกสนั่นนะครับ
Poltergeist ไง
เอ้
ลุสมิธ
ย as a sign
ลุสมิธ show yourself take a photo
show yourself to me
ไอ้ลุสมิธ fuck you
เฮ้ย Are you here
รุ สมิธลิสมุท
fuck you ลุสมิธ
Are you here Give us a sign
show yourself ลุสมิธลุสมิธ show yourself
ตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะโต๊ะ
เกลือเหยียบเกลือ
เนี่ยเหรอตรงนี้เหรอ
อุ้ยเหยียบเกลือ
เดินเข้ามาสิ
อันแน่ลุสมิธ
เฮ้หนูเข้ามานี่ ไม่ใช่ผิดเพลงเฮ้หนูเข้ามานี่สิ
ลุดลุดลุดสมิธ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 ลุดลุดลุดสมิธสมิธสมิธ
เอ้ย Where are you Show yourself
ไม่ต้องรับสายถ้าหลุดไม่เหงา
พี่บ้าวโชว์ตัวหน่อยพี่บ้าว
พี่บ่าวพี่บ่าวทำพือ
พี่บ้าวอยู่ไหนพี่บ้าว
เอ้ยมันเลยอัดผม
อุ้ยมันปิดประตู
นี่ถ่ายถ่ายติดแล้วถ่ายติดแล้ว
อ่ะนี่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 
อุ้ยอุ้ย
ข้างเลยเนี่ย
ตรงโต๊ะเลยตรงโต๊ะเลยเมื่อกี้
ไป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 
จบแล้วจบแล้ว
กลับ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 
ไป
ผมถ่ายไม่ทันอีกแล้ว
กลับกลับ
ผีเย่
อ่ะ
ไม่เป็นไรเฮียก็ถ่ายไม่ทันกลับเลยกลับเลยผีแก
แก่ผีเย่แก่ ไม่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 บูมถ่ายติดบูมถ่ายติด
อ๋อ
ผมถ่าย
อ๋อ
ครับสวยครับสวย
ได้
เดี๋ยว
นี่ไงโค้ด
มันโผล่มาตรงโต๊ะกินข้าวเลยดีนะคุณบูมเก็บมีดมันแล้วมันเลยเล่นไม่ได้
ใช่
มันคงหาปังตอกูไปไหนวะ
ผมกำลังจะพูดเลยว่าโอไม
จริง
ใช่
วะโมชินเดรุ
จริงๆอ่ะกำลังจะหันแต่แบบเอาอีห่ามีดกูหายอดเลย
นี่กูหายนี
อด่อดเนี่ย
ฮันแน่ชอบเล่นมีดเหรอเราน่ะ
อันแน่เอ้ยถ่ายรูปกันครับถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันเอง
ไม่รู้ว่ะท่าไหนดี
อือ
ท่านี้ก็ได้ฮะ
<chuckles>
อือ
อืม ถ่ายรูปคนถ่ายอีกทีหนึ่ง
งั้นปิดประตูเอ้ย
เจ๋งเปล่าล่ะ
กดถ่ายกันแล้วนะครับงั้นเราปิดประตูเลยนะครับผม
ได้ฮะ
โปรเจกต์เรียบร้อย้
เย
เย้ส่งท้ายคืนนี้อย่างสวยงาม
ก็ขอเดดขอ dead body หน่อยเผื่อได้
มันมันแก้บั๊ก
อือ
มันแก้บั๊กไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
อ้าว
ใช่มันบอกว่าแก้บั๊กไปแล้ว
จะไรจัง
โอ้ย
โอ้ร้อยห้าสิบเนี่ย
เย
โอ้โฮ ได้ ร้อยห้าสิบ
่
เหมือนกันครับ Poltergeist
เย้
ได้เท่าเลยครับ มันมัน
โอ้ยเลขสวยหนึ่ง
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้น่าจะไปก่อนแล้วครับ เที่ยงคืนแล้ว
ได้ฮะ
อ๋อ
กันจะ
ครับ สนุกมากครับวันนี้ <chuckles>
ได้ไว้เจอกันอาโต้
ได้คุณอาร์ต
ไว้เจอกัน
วันนี้มีคนโยนไฟฉายแทน
พรุ่งนี้เล่นปะล่ะบุมเล่น ใช่
<laughs>
บุมเล่นทุกวันแหละผีอะเล่นปะล่ะพรุ่งเนี้ย
อาจจะครับ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อน
ใช่ จะได้ล็อกตัวไว้ก่อนโอเคได้ฮะ
อ๋อ ครับ ถ้า ถ้าว่างเดี๋ยวอาจจะมาครับ หมายถึง
ได้จ้
เออ
ถ้าถ้าตี้ว่าง
า
หรือถ้าจังหวะเหมาะครับผม ไว้เจอกันครับ
ครับ
บ๊ายบาย
โอเคครับสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
ราตรีสวัสดิ์
ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะขอบคุณที่อยู่กับ
และ
JeTaew จนจบไลฟ์เนาะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีคนดูด้วยครับ
สวัสดีคนดู
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ราตรี
จ้า
ครับ
สวัสดิ์ครับผม
พรุ่งนี้เราอาจจะมาดึกๆหน่อยนะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะเปรี้ยว
อืม
ไม่รู้ว่าน่าจะสี่ครึ่งหรือสี่ประมาณนี้แหละราวๆนี้แหละไม่ไม่น่า
ได้ได้
จะว่าไปวันนี้ก็มาดึกกันอยู่นะครับ สี่ทุ่ม <chuckles>
แต่ผมอาจจะไม่แน่ใจครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูก่อนว่าแบบติดธุระคุณแม่ไหม
ได้ฮะ
ครับ ครับไว้มาเล่นกันใหม่ครับโหวันนี้เห็นผี
<chuckles> วันนี้เห็นจนอิ่มเลย
เจอผีเลย
<chuckles>
เห็น
เต็ม
เต็มเต็มเลยอ่ะวันก่อนก็ไม่โผล่ขนาดนี้
ทุกรอบเลยอะ เฮ้ยแต่
วันอื่นเป็นวันหัน
เกมนี้กราฟิก เกมนี้กราฟิกยังแบบ ถ้า ถ้าพัฒนา